อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับมาต่อกันนะครับกับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายกูเก่านะครับตรงนี้ ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่พระสวยๆนะครับ ก็สวยผมนะครับพระหักผมก็มีนะครับผมเห็นคือมันมันแสดงความคิดเห็นได้นะครับ แต่ผมเห็นคุณแสดงบางทีมัน มันได้หมดอ่ะ นะครับ นี่เห็นไหมนี่พระสวยๆพระพระสวยๆคือพระสวยๆนะครับ พระหักผมก็มีเยอะนะครับพระหักซ่อมก็มีนะครับอย่างนี้เป็นพระกูเก่านะครับถ้ามีถ้าเป็นกูใหม่ก็มีตายางนะครับแค่นั้นเองแยกแยะกันแค่นั้นเองนะครับกูใหม่กูเก่านะครับ โอ้ยนี่เป็นพระที่ เราดูเราชอบจิบกล้องส่องถามราคาจ่ายตังค์จบนะครับก็มาลงคลิปอัดคลิปนะครับนำเสนอนะครับเผื่อคนมี ใจตรงกันดูและชอบเหมือนกันนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม ตรงนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกลุ่มเก่านะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมนะครับ ก็ผมจะลงอยู่ในช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางสีแดงๆนะครับสีแดงๆ อืม อันนี้เป็นภาพที่ ได้ถูกใจนะครับวันนี้ได้ถูกใจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลงยาวๆเลยหลายๆคลิปเลยนะครับวันนี้กับพิมพ์เส้นด้ายกูเก่านะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมครับตรงนี้เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับ มา ลงกล้องให้ชมนะครับเราก็จะเห็น อะไรที่ถ้าลงกล้องมันก็จะจะชัดเจนขึ้นนะครับชัดเจนขึ้น ตรงนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมกูเก่านะครับ ถ้ามีตายางเนี่ยก็ตีกูใหม่แยกแยกกันแค่นั้นนะครับ โอ้โหดูคราบดิดูคราบดินะครับดูคราบโอ้โหดูคราบน้ำคราบกุกน้ำคราบน้ำปูนนะครับขาวดูดิ โอ้โห ตรงนี้สวยสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับ โอ้โห นะครับมาเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับให้ดูด้านข้างนี่ โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยนะครับนี่ผมชอบสมเด็จนะครับผมชื่นชอบสมเด็จนะครับ ดูเมื่อไหร่ก็มันนะครับ ยอมอดเพราะสมเด็จนี่แหละครับ โอ้โหตรงนี้ตรงนี้สุดๆเลยตรงนี้สุดๆเลยนะครับตรงนี้สุดๆเลย สวยจริงเลยนะครับแน่นอนเลยตรงนี้นะครับ บางขุนพรหมกูเก่าแน่นอนนะครับ
ข้าวต้มเปล่า
อ่ะ มามานี่นะ
กินกับไข่เค็มอ่ะ
โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับใครอยากชมองค์จริงนะครับมาชมได้นะครับ หรือจะโทรด่วนนะครับผมทิ้งเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่นะครับทักไลน์มาได้นะครับ ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนกันนะครับทักทายกันเข้ามานะครับ โอ้โห อยู่ไม่นานครับพระสามองค์นะครับอยู่ที่ราคาแค่นั้นเองนะครับอยู่ที่ราคาเราคุยกันนะครับคุณชอบคุณก็ทักทายกันเข้ามานะครับอยู่แค่นั้นนะครับ ตัวนี้เป็นบางขุนพรหมกูเก่านะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับโอ้โห โฟกัสให้เห็นนะครับชัดชัดชัดเจนนะครับชัดเจน อือหือ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ ดูกันเต็มองค์นะครับก็ลงกล้องให้ดูพอประมาณนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม